โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKruThanพาทำนะครับ มาให้อาหารหมูน้ำกันครับ <laughs> อันนี้เขากินเกลี้ยงนะครับพอเขาเทลงไปก็สิเป็น รุ่มกันจักหน่อยนะครับมื้อนี้เฮามาอัปเดตคอกนะครับเนาะอัปเดตคอกขุนกันดีกว่าครับ คุณครูจะขุนเตรียมไว้นะครับเตรียมขุนของ เด็กๆ12ตัวนี้แหละครับนี่ นะครับเนาะ ใหญ่แล้วครับพี่น้องน้ำหนักสิประมาณ เกือบ10โลแล้วครับเนี่ย นะครับ8โล10โลนี่แหละครับ ส่วนเด็กๆพวกนี้นี่เกิน10กิโลแน่นอนครับ เมื่อเช้านี้เพิ่ง ไปซื้อร่างไม้มาให้เนาะเพราะว่าโยกร่างจนแตกแล้วครับเนี่ย เด็กๆอันนี้ตัวผู้นะครับ ว่าจะขุนใส่กันสิได้บ่ นะครับ มาดูนะครับอันนี้ คอกนี่คุณตาเฮ็ดตรงนี้ให้นะครับเนี่ยเพราะว่ามันแตกไปนะครับเนาะแล้วละพื้นคอกเขาก็ ชำรุดเสียหายนิดหน่อยก็แก้ไขแล้วเดี๋ยวจะล้างเลยครับ คุณตาอยากเอาลงเลย แต่ว่าคอกเนี่ยมันผ่านการล้างฆ่าเชื้อมาแล้วนะครับ นานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะล้างนะครับ นี่แม่พันธุ์เกลี่ยเรียบร้อยแล้วก็ล้างห้างเรียบร้อยนะครับเกลี่ยเสร็จกับล้างเลย ปล่อยคุณครูนี่เกลี่ยรอบสองแล้วครับเนี่ย เสร็จนี้ครับ ดูท้องตัวนี้ครับ จะ2 เดือน คุณครูเขียนไว้ใส่นอ จำไม่ได้แล้วว่าเขียนไว้ตรงไหน ว่าผสมเขาเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ครับ แม่สวยเนาะ คุณครูผสมวันที่17พฤษภาคม64ครับ17พฤษภา17มิถุนาก็1เดือนนะครับ17มิถุนา1เดือน แล้วรออีกกรกฎาคมก็จะ2เดือนแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ล้างคอกแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูสิล้างคอกซอยคุณตาก่อนนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งครับ โอเคครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นการเตรียมไว้นะครับเนาะ เขาก็ล้างคอกแล้วก็ ลงนำ้ยาฆ่าเชื้อนะครับคุณครูกศิราดขางกำแพง นะครับราด นะครับ เขาก็ปกติคือถ้าเกิดเขา จะทำอีหลีก็คือให้ทิ้งไว้1 อาทิตย์ครับ7 วัน นะครับ7 มื้อนะครับเนาะ แต่ว่าก็คุณครูก็สิลงเร็วกว่านี้อยู่ครับเพราะว่า เด็กๆใหญ่แล้วนะครับเนาะโตกันแล้วเนี่ยครับ นอน นะฮะ จะได้ลงคอกใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เขาก็เริ่มบ่สบายโตแล้วแหละอยากได้วิ่งอยากอะไรกันนะครับ เบิ่งว่าสิลอง เอา2 ตัวนี้ไปใส่นำกันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่เอา2 ตัวนี้ไปใส่2นมเนี่ย นะครับเนาะเลี้ยงขุนเป็นล็อตเดียวกันเลย นะครับเลี้ยงล็อตนี้ก็สิเป็น14 ตัว นะครับเนาะ ก็ดูว่า จะยังสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะครับกินอาหารเก่งนะครับหมดแล้วเดี๋ยวก่อนกลับก็คงต้องเทไปให้เต็มนะครับเนาะนี่ ครับให้เขากินได้ตลอดคืน ส่วนเดี๋ยวลงเสร็จแล้วนะครับคุณครูสีมา คำนวณให้เบิ่งว่าการขุนหมูระยะ หนึ่งเนี่ยครับคอกหนึ่งนี่ครับ อาจจะคำนวณตามสูตรของคุณครูเนาะที่คุณครูทำกับ ตอนนี้เลี้ยง ควบรวมกับ คุณครูทำ ไว้กับคุณหมอนะครับคือคุณหมอแกก็มาเป็นเซลล์นะครับคือเลี้ยงแล้วมีที่จับเลยนะครับเราก็มีคิวมีอะไรหลังจากครบกำหนดเขาก็จับไปให้เฮาเลยนะครับเนาะว่าต้นทุนการผลิตนะครับมันสิใส่จักบาทในหมู14 ตัวนะครับเดี๋ยวคุณครูจะทำคลิปขึ้นมานะครับแบ่งปันทุกคนนะครับเนาะ ก็เวลาเราสิลงขุนนะครับเราอย่าละเลยนะครับ อย่าละเลยเรื่องของการล้างนะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับอย่างน้อยก็5 วันถึง7 วันนะครับ ถ้าโรยปูนขาวได้ก็ยิ่งดีครับก่อนที่เราจะมาลงเนาะแต่คราวนี้เราทำไม่ได้ไง นะครับแต่ทางที่ดีก็คือโรยปูนขาวแล้วก็ล้างออก นะครับล้างฆ่าเชื้อเสร็จเลยโรยปูนขาวไว้7 วัน นะครับแล้วเราก็ล้างปูนขาวล้างนำ้ยาออกเสร็จแล้วก็ลงหมูขุนได้นะครับลงขุนอย่าลืมครับสิ่งสำคัญคือกกไฟให้เขานำ ถึงแม้ว่าจะ ไงรุ่นนี้แล้วนะครับแต่คุณครูแนะนำว่าคือทำให้เขาอบอุ่นนะเพราะคอกใหญ่มันกว้าง นะครับเนาะให้เขารู้จักมองนอน กับมองทายนะครับเนาะ หมูรุ่นนี้คุณครูก็คงจะลงน้ำให้นิดหน่อยนะครับอยู่ในอ่างมาเบิ่งส้วมน้ำกันดีกว่าครับ เนี่ยฮะ คุณครูจะลงไว้ให้ตรงมุมนั้นเฉยๆนะครับคือส้วมน้ำเขาสิเอียงอยู่แล้วเราจะเอียงไปตรงรูระบาย นะครับก็เดี๋ยวเขาไปใส่น้ำหนึ่งเป็นการฝึกให้เขาขับถ่ายเป็นที่เป็นทางนะครับระยะ1 เดือนแรกที่อยู่โรงขุนนี่คือเป็นช่วงระยะปรับเปลี่ยนนะครับเขาจะได้ให้ได้ดังใจเลยคงไม่ใช่คงไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องแก้ไขไปเล็กๆน้อยๆไปนะครับค่อยๆแก้ไปทีละเปราะนะครับนี่นะครับ อันนี้คอกคุณครูสียาวอยู่ประมาณกว้างประมาณ5 เมตรนะครับ กว้าง5 เมตร นะครับ ไม่ถึง5หรอกมั้ง1 2 3 เมตรนะครับ3 เมตรกว้าง ประมาณนี้ล็อกละประมาณ3ไป4ประมาณ8 เมตรครับ ก็คุณครูเคยเลี้ยงหมู17 ตัวนะครับคอกนี้ นะครับแออัดนิดนึงแต่ว่าเลี้ยงได้สามารถเลี้ยงได้ครับพี่น้องแล้วก็คอกนี้14 ตัวสบาย12 ตัวสิอยู่แบบสบายเลย12 ตัว14 ตัวอยู่ได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็มานิมาพาพี่น้อง ล้างคอกเนาะเป็นหมู่กันนะครับมาเบิ่งการล้างคอกของคุณครูนะครับแล้วก็มาดูเด็กๆนะครับมาเลี้ยงหมูนะคุณครูนะครับคนที่ไม่มีหมูก็มาดูนะครับดูไว้เพื่อให้ได้สนใจในการเลี้ยงเนาะก็เป็นเก็บความรู้ศึกษาไว้นะครับก็คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับFC แล้วก็เกษตรกรรุ่นใหม่ที่อยากเลี้ยงหมูนะครับดูไว้เป็นความรู้นะครับก่อนการตัดสินใจที่จะมาเลี้ยงหมูนะครับช่วงนี้ยุงเข่าพี่น้องคุณนะ อยากให้ดูยุงเข่ามาหลายครับ ก็มีหมูคุณครูเปื่อยไปตัวนึงแล้วเดี๋ยวคุณครูต้องฉีดยาเขาอาจจะแพ้น้ำลายยุง นะครับ แล้วก็คุณมันมีหูโว มุงนะครับแล้วก็นกเขาได้ ช่วงนี้เขาต้องป้องกันจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะก็คิดว่าหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับเนาะค่ะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้คุณครูเนี่ยด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้คุณครูนะครับมีอะไรก็โทรมาปรึกษาหารือกันหรือคุยมาพูดจาทักทายกันได้นะครับตามเบอร์โทรที่ลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้คงสิลาไปก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวมือย่ายเล็กน้อยก็สิมาพาพี่พน้องมาเบิ่งคือเก่านั่นนะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ